เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับCookie Run คาคาโอะนะครับผม เดี๋ยวเปิดขนมปังก่อนนะครับ ไอ คุกกี้นำโชคนะครับ พอได้นะครับ <laughs> มันก็ไม่เชิงดีเท่าไหร่นะครับ เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้ลำโพงเริ่มมีปัญหาไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โอ้ย ไก่ไม่ใช่ลำโพงดีอะไรอะ หูฟัง มันชอบไปออกลำโพงตลอดเลย เสียบแล้วไม่ชอบเอาลำโพงนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ค่อยไปซื้อใหม่แล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับก็ จะมาเล่นเซตชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า เล่นแต่เซตชาวบ้านนะครับ ก็สมบัติตัวเองมันไม่ค่อยดีอ่ะ สมบัติมันไม่ดีอ่ะเหมือนของไทยมี2กระป๋อง2ป๋องเขียวแล้วก็1มัฟฟินอ่ะ กีวีนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวดูสิ เต็มโอเค ไม่เต็มไม่หนำใจนะครับ <laughs> ไม่ต้องกด fast start นะครับ คะแนนจะไม่ดีเท่าแบบไม่กดนะครับ เอาละครับกีวี ก็ตั้งแต่มันอัปเกรดมานะครับ ผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยอ่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งแต่อัปเดตชั้นเลยนะครับผม ก็ คือไม่เชิงลืมหรอกครับ แต่รู้สึกแบบ ไม่ได้ขี้เกียจอะแต่มีปัญหานิดนึงนะครับผม ครับก็ไปนะครับ10 ล้านแล้วครับกีวี ผมก็ไม่ได้เล่น episode 2แบบหลายวันอยู่นะ ช่วงนี้เล่นแต่ episode แรกอะ เล่นแต่เซตหัวหอมของไลน์นะครับผม ไม่รู้ว่าฝีมือจะตกหรือเปล่านะ ก็จะมาลองดูนะครับผม แต่ที่ผมเล่นมาฝีมือผมก็ตกนะ คือผลแบบสาเหตุที่ไม่เล่นนานนะครับ ไม่เล่น episode 2นานครับ คือมันต้องคงที่อ่ะ มันต้องเล่นแบบ เล่นไปทุกด่านนะเล่นคงที่ทุกด่านนะครับ คือเราจะเล่นอยู่ด่านเดียวไม่ได้นะครับไม่งั้น มันจะฝีมือตกไปเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากเก่งๆนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกกลางๆนะครับผม คือพอเล่นได้นะครับ โอ้กีวีโหดนะครับผมก็คือเซตเนี้ย คอมมูนัสก็เปลี่ยนใหม่นะครับจากอันเก่ามันเป็น 15% นะครับผมเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวไอ้ 15% นี่คือเราเลิกใช้ลงนะครับผมผมลืมพูดนะครับก็ขออภัยนะครับเมื่อกี้ ก็ combo bonus ใหม่ก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่กีวีนะครับผมซึ่งเซตเนี้ยมันจะดีที่เยลลี่กีวีนะครับผมซึ่ง ถ้าเสกตรงที่มีสิ่งขวางเยอะๆเนี่ยจะดีมากเลยครับ ตอนนี้ถือว่าพอได้นะครับ ถ้าเสกตัวมอเตอร์ไซค์ก็ ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ คือจะฟินเลยนะครับผมจังหวะนั้นอ่ะ คือจังหวะจะตรงกันเลยนะครับ โอ้ยสเลดครับ อากาศแปรปรวนนะครับผม บ้านผมนี่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ แต่ก็ร้อนร้อนไม่มากมายนะครับผม ก็กลางๆครับอุ่นๆนะครับ ผมก็ช่วงนี้ไปๆมาผมก็จะ ก็ต้องขอตัวเงียบนะครับผม เพราะมันต้องใช้สมาธินะครับ เก็บเจลลี่กีวี คะแนนมาอย่างไวครับ แต่ก่อนถึงด่านนี้มันยังไม่เท่านี้นะครับผม แต่ก่อนได้แค่10-20 ล้านเองแต่ก่อนอะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ส่วนพันหลังก็ใช้ชินนามอนนะครับ พันหลังหรือคุกกี้อบเชยนะครับแต่ว่าที่ผมเรียกก็คือมายากลนะครับผม คุกกี้นักมายากลนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเวลาเกรดเต็ม มันจะ เสกเจลลี่ไพ่อะมันออกมาสี่อย่างนะครับไม่สี่อย่างนี่สี่ เรียกสี่อะไรช่างมันเถอะครับก็สี่แบบโอ้กว่าจะนึกคำออกนะครับก็ สี่แบบนะครับแบบที่หนึ่งก็จะเปลี่ยนเยลลี่ธรรมดาเป็นเยลลี่ไพ่นะครับผม แล้วก็ มีเยลลี่ไพ่ตกมาจากฟ้านะครับผม แล้วก็เยลลี่ไพ่ขึ้นมาจากหลุมนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีขวางเป็นเยลลี่ไพ่นะครับผม นี่คือสี่นี่คืออย่างที่สี่นะครับผม แต่ว่ามันจะกระตุกนิดนึงครับตอนเยลลี่ไพ่ออกมาไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผม แล้วบอกอีกอย่างนึงครับ ไอ กีวีเนี่ยอัปเดตมาใหม่นะครับผม อัปเดตใหม่แล้วสังเกตดูดีนะครับผมจากน้ำมันนี่แต่ก่อนไม่สามารถดูดได้นะครับผม ปัจจุบันนี้ดูดได้แล้วครับเนี่ยไอ้น้ำมันอ่ะเดี๋ยวรอขี่รถอีกครั้งนึงนะครับผม แต่ท่านผู้ชมคงจะสังเกตได้แล้วเนาะ แม่คงจะรู้แล้วแหละ รีวิวช้าไปหน่อยเรา <laughs> นะครับเนี่ยมันจะดูดนะครับ โอ้วันนั้นทำสังงั้นครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลงไปค่อยอธิบายต่อครับ นี่โอ้จังหวะนี้ ครับนี่ไงเราก็จะใช้พลังงานแม่เหล็กดูดได้นะครับผม ซึ่งมันแบบไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนมันใช้พลังแม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับ แต่ก่อนนี่ลำบากมากเลยครับก็จะเก็บได้ชิ้นหนึ่งนะครับผม ซึ่งต้องเล็งดีๆครับแต่ก่อน โหอยากให้มันเสกนี้มากเลยอะ ตรงนี้ก็กลางๆนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคอยู่ เยลลี่ ตรงนี้ต้องใช้สมาธิแล้วครับ อ๋อตอนนี้ก็ดีหน่อยนะครับผม รู้สึกว่าตอนไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับตอนถ่ายคลิป ตอนนั้นนี่กระตุกอย่างเยอะเลยนะครับผม เฮ้ยรู้สึกว่า <laughs> ไม่น่าพูดเลยเริ่มกระตุกแล้วครับ ก็168แล้วครับ โดดเก็บคงไม่ทันนะครับ หรือไม่ก็ผมกะจังหวะผิดก็ไม่รู้ ก็คือเสียงมันโดนนะครับ คือฝีมือยิ่งตกอยู่ด้วย <laughs> ไม่ได้เล่น episode 2นานนะครับ ฝีมือมันก็เลยตกนะครับผม ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สมาธินิดนึงครับ เอาไปกีวี่ ถ้าเสกจังหวะตรงกันเงี้ยก็จะโอเคมากเลยครับผมเนี่ย โอ้คะแนนถ้ารวมกับ โบนัสคะแนนนะครับผมป่านนี้ก็300ล้านแล้วครับ นี่แหละจังหวะเงี้ย ชอบครับชอบชอบ ชอบครับชอบ จะ400ล้านแล้วครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าวันนั้นเลเวลนี้ผมยัง49อยู่เลยครับของเกาหลีครับ ตรงนี้ดวงดีไปนะครับ <laughs> เพราะผมฝีมือตกนี่มันชนนะครับผมไอ้ตรงเมื่อกี้ครับ ผ่านอันนี้ไปเลยผ่าน อาศัย <laughs> กีวีเอานะครับผม โอเคครับชินามอนลงมาครับ เวทมนต์เวทมนต์เอ้ย มายากล ก็ตัวนี้นะครับมันมีความสามารถอย่างหนึ่งนะครับก็คือ คืนชีพ1ครั้งด้วยนะครับผมตัวเนี้ย นั่นแหละโอ้เยลลี่ไพ่ โหรู้สึกจะกระตุกนิดนึงครับตอนเยลลี่ไพ่ออกมาครับ ตอนนี้อยากให้แฟรี่มามากเลย <laughs> นั่นแหละ โอ้โหมียังบ้าสไลด์อยู่เลย <laughs> สมาธิสูงครับ โอ้ Special Force มาจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Special Force โอเคครับจบแล้วครับดูสิว่าจะได้กี่ล้าน โห616 ล้านนะครับผม ก็โอเคเลยนะครับเนี่ย แต่อยากให้ไทยมาอยากให้ไทยอัพไวๆนะครับผมอยากให้ไลน์อัพไวๆนะครับ ซึ่งถ้าไลน์อัพนี่ผมก็ คะแนนก็คงจะประมาณนี้นะครับ600 กว่าล้านนะครับ โอ้ตอนนี้ perfect run นะครับไม่ชน โอ้ขนาดฝีมือตกยังไม่ชน นะครับก็อีเวนต์นี้ผมก็ยังหาเลขศูนย์ไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปหานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ